สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาทำอาหารฝรั่งกันนะคะ นั่นคือแกงไส้กรอกค่ะ ส่วนผสมตามนี้เลยนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เทน้ำมันลงไปในหม้อ หลังจากนั้นเทไส้กรอกหอมหัวใหญ่ ลงไปค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ เติมซอสมะเขือเทศค่ะ ซอสมะเขือเทศตัวนี้จะเป็นเครื่องแกงของเขานะคะ เติมน้ำลงไปค่ะ คนให้เข้ากัน น้ำน้อยไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ หลังจากเติมน้ำเสร็จแล้ว คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไป ตามด้วยเกลือเล็กน้อย พริกไทยค่ะ พอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะ คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ รอค่ะ รอแกงของเราสุกค่ะ ตอนนี้แกงของเราก็สุกแล้วนะคะ ชิมดูค่ะ รสชาติใช้ได้แล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ